เขาเพิ่มอาหารได้นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนถามว่า ตักเพิ่มได้ไหมเพิ่มได้นะคะเพิ่มได้ค่ะ ไม่มี Smakar gott?
Ja, jättegott.
เด็ด
Mycket bra.
ไก่ทอดกับปอเปี๊ยะนี่เราจะขาดถาดไม่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเราค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดน้ำมันหอยกันนะคะผัดเนื้อน้ำมันอุ้ยแอนลืมใส่ผ้ากันเปื้อนค่ะเพื่อนๆ <laughs> ออกไปข้างนอกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัด อะไรนะคะเนื้อน้ำมันหอยกันนะ ขออนุญาตล้างมือแป๊บหนึ่งค่ะ เริ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อนะเอ้ย <laughs> เนื้อเพื่อนๆไม่ใช่แอนอันนี้กระเทียม โอ้ยตายหงแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าโกหกกันชัดๆนะเพื่อนๆเนื้อนะ <laughs> พอกระเทียมเราเหมือนเดิมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปงุมไว้นิดนึงค่ะ งุมทำไมเหรอแอนเพราะว่ากลัวไม่ให้เขาเด่นนะคะเดี๋ยวหน้าละลายค่ะ พอโอเคเราเอาออกแล้วเราก็มาคนต่อโลดนะคะ เห็นไหม คั่วโลดค่ะ หยอดน้ำลงไปซุปลงไปนะคะ เห็นไหม บางครั้งนี่ใจมันร้อนกว่าหม้อนะคะเพื่อนๆคืออะไรอ่ะ คิดอยู่ในใจว่าจะผัดเนื้อให้เพื่อนๆดู แต่เอากระเทียมมาลงบอกใส่เนื้อ โอ้ยหนอ นี่แหละค่ะ ถ้าไม่ผิดก็ไม่ใช่แอนนะคะ ใส่หอมลงไปค่ะ สไตล์เราเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ผัด ให้ข้าวหอมกับ อะไรนะ เนื้อค่ะ ในขณะที่รอนะคะ แอนจะมากิ้งแป้งสัก 6-7 ชิ้น แล้วจะไปผัดต่อนะคะ ก็ไม่ 6-7 ละค่ะ ได้เท่าไหร่คือเอาเท่านั้นค่ะ แล้วเราค่อยมาต่ออะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่ร้อนเหมือนหน้าร้อนนะแม่เหมือนกับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ค่อยหนาวอย่างนี้นะความหมายของแอนนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าพอดีก็ได้ค่ะ ปกติทำงานนี่เหงื่อจะไม่ออกเลยนะ ถ้าหน้าหนาวนี่ ขนาดอยู่หน้าเตานะคะเพื่อนๆ อยู่หน้าเตานี่เหมือนกับว่าแอน อยู่หน้าเตานี่เหมือนกับว่าเราอยู่กลางแดดเลยนะคะเพื่อนๆ คนที่รักษารักสุขภาพตัวเองนี่ อย่างแอนนี่นะ ไม่ใช่ว่าแอนก็ไม่ได้รักอะไรมากมายหรอกค่ะ รักสวยรักงามอะไรมากมายหรอก แต่แอนจะบอกว่าเราอยู่หน้าเตาแบบนี้ เราต้องใช้กันแดดแบบแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอนจะใส่น้ำตาลก่อนนะ อย่าไปคิดว่า อุ๊ย อยู่เมืองหนาวเธอ กันแดดสำคัญที่สุดค่ะ เราทำงานหน้าเตาแบบนี้นะ วันไหนที่อยู่บ้านไม่ได้อยู่กับหน้าเตาเพื่อนๆ วันพักผ่อนของหน้านะคะ อุ้ยนู่น <laughs> เห็นไหมเพื่อนๆ โอ้ย กระโดดออกหม้อนู่นค่ะ คืออะไรอ่ะ เติมน้ำหน่อยสิเขาแห้งเกินไปเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ พริกหวานเหมือนเดิมนะ ผัดเนื้อน้ำมันหอยของเรานี่ ก็จะเน้นผักนะคะเพื่อนๆ อาหารทุกอย่างของเราคือเน้นผักนะคะ เนื้อด้วยผักด้วยให้มัน balance กันนะคะเพื่อนๆ ผุ่นเด้ balance ผุ่นเด้มูเจ้า บ่ เนื้อสุกนะ เราเติมน้ำมันหอยไปโลด แอนจะล้างนิดนึงนะคะ ล้างเอาเสียดายมันค่ะ แล้วก็เขย่าแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็มาใช้ทำบุฟเฟ่ได้อีกนะ นี่ค่ะ เป็นน้ำซุปเข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม แอนทอดไก่ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้หยอดไก่ให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยววันหลังจะ หยอดให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้แอนก็จะเอา บวบหวานมาใส่นะคะ ในผัดเนื้อน้ำมันหอยของเราค่ะ อันนี้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ บวบหวานนี่ เห็นไหม ผักแต่ละตัวเขา สิสำแดงฤทธิ์บ่คือกันเด้อค่ะเพื่อนๆประโยชน์ของเขานี่ สิแตกต่างกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวแอนจะมา กับไก่นิดนึงนะคะ เห็นไหม ทุกนาทีมีค่าค่ะที่แอนบอกไว้นะ เหมือนกันล่ะค่ะเพื่อนๆกับ เราอยู่บ้านเมืองเราเนาะทุกนาทีมีค่าค่ะ ทุกวันนี้ คุณค่ายิ่งเยอะค่ะอยากทำอะไรทำไปโลดเพื่อนๆเอ้ย สุดท้ายและท้ายสุดทุกอย่างโอเคนะคะเหมือนเดิมค่ะแอนจะใส่บรอกโคลีลงไปนะคะเพื่อนๆ เขียวๆผักจะได้เยอะๆค่ะ เห็นไหม เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเด้อบานนี่ ก็จะได้หม้อหนึ่ง ทั้งโดดออกไปฝั่งนู้น อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้มาลองจังเลยค่ะ แอนกลับบ้านใครอยากลองขึ้นมาลองได้นะคะ เดี๋ยวแอนจะทำให้กินค่ะ สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แอนต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ
Månad var. Ja, du har på jobbet. Ja,
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เขาไม่เก็บให้เราค่ะ ดูค่ะ หน้าตานะคะ จะประมาณอยู่แบบนี้ค่ะ <laughs> กินเกลี้ยงนะคะ เพื่อนๆกินเกลี้ยงค่ะ อันนี้ค่ำแล้วนะคะ ประมาณ จะกำลังจะ4 โมงค่ะเพื่อนๆค่ะ อากาศข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนิดนึงค่ะ <laughs> โบกมือขึ้นบายบายหย่อยๆเลยนะคะ เก็บโต๊ะกันค่ะ